นราธิวาสยกเลิกประกาศเคอร์ฟิวแล้ว พลตรียอดอาวุธ พึ่งพักตร์ ผบชก.นราธิวาสลงนามยกเลิกประกาศเคอร์ฟิวทั่วจังหวัดเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการสั่งห้ามออกนอกบ้านตอน 3 ทุ่มถึงตี 5 เนื่องจากเหตุความไม่สงบ โดยระบุว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว จึงอยากให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตปกติ และเดินหน้าเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวต่อไป โดยเริ่มมีผลทันทีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ส่วนความคืบหน้าคดีลอบวางระเบิดปั๊มปตท. 5 จุด ตอนนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เก็บหลักฐานอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะที่เจาะไอร้อง ซึ่งปั๊มเสียหาย 100% จุดนี้สำคัญมากเพราะเจ้าหน้าที่พบรอยเลือดของคนร้าย หยดเป็นทางยาวผ่านพงหญ้าไปถึงจุดที่คาดว่าจะมีรถมารอรับ ตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังเร่งตรวจ DNA จากรอยเลือดนี้ พร้อมไล่กล้องวงจรปิดทั่วพื้นที่ เพื่อล่าตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาลงโทษ แบงก์ชาติชี้แจงยอดถอนเงินพุ่ง 160,000 ล้านบาท กรณีอดีตสสพรรคประชาชนออกมาเปิดเผยว่ามีเงินสดกว่า 160,000 ล้านบาทถูกเบิกออกไปช่วง 4 เดือนก่อนการเลือกตั้งนั้น ล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาชี้แจง โดยระบุว่ายอดถอนเงินที่พุ่งสูงในเดือนกันยายน 2568 จริงๆแล้วมาจากความกังวลเรื่องบัญชีม้า ประชาชนกลัวที่จะโดนหางเลข ถูกอายัดบัญชีออนไลน์ เลยแห่ไปถอนเงินสดออกมาเก็บไว้กับตัว รวมถึงร้านค้าต่างๆ ก็เริ่มรับเงินสดมากขึ้นด้วย ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยยืนยันว่านี่เป็นเพียงสถานการณ์ช่วงสั้นๆ และจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วตั้งแต่เดือนตุลาคม ส่วนใครที่กังวลในช่วงเลือกตั้ง แบงก์ชาติบอกว่าได้จับตาอย่างใกล้ชิด และมีการเตรียมสำรองเงินสดไว้ให้เพียงพอต่อความต้องการในการใช้จ่ายจริง รวมถึงช่วงตรุษจีนด้วย พร้อมสั่งการให้ธนาคารพาณิชย์รายงานทุกความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติทันที เพื่อให้มั่นใจว่าเงินสดในระบบนั้นถูกใช้ไปอย่างโปร่งใส ผู้สมัครสสต้องรู้ดึงอินฟลูมาช่วยหาเสียงได้หรือไม่ คุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ออกมาชี้แจงชัดเจนว่าการดึงบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือบุคคลภายนอกเข้ามาช่วยหาเสียงเลือกตั้งนั้นสามารถทำได้แต่มีเงื่อนไขโดยจะเป็นสมาชิกพรรคหรือคนนอกก็ได้แต่หัวใจสำคัญคือต้องเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเท่านั้นถึงจะขึ้นทะเบียนเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้จะพาใครมาช่วยเดินสายต้องแต่งตั้งให้ถูกต้องตามระเบียบของกกต.และต้องรายงานให้กกต.จังหวัดทราบทั้งก่อนและหลังจบศึกเลือกตั้งค่าตอบแทนที่จ้างมาช่วยหาเสียงต้องนำมาคำนวณรวมเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครหรือพรรคด้วยหากมีใครที่ไม่ใช่ผู้ช่วยหาเสียงที่แจ้งไว้โผล่เข้ามาช่วยแบบสุ่มสี่สุ่มห้าผู้สมัครต้องรีบรายงานกกต.ทันทีเพื่อความโปร่งใส